สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Mewmew วันนี้เราจะมาดูดวงโดยรวมของชาวลัคนาราศีเมถุนหรือผู้ที่เกิดวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 15 กรกฎาคม ประจำเดือนมิถุนายน 2566 กันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ชาวเมถุนสบายดีไหมเอ่ย ช่วงนี้ก็เริ่มมีฝนตกแล้วเนาะ อากาศที่ร้อนจัดก็เย็นลงมาเยอะเลยอย่างบ้านของแม่หมออ่ะ 42-43 องศาแน่ เพราะงั้นแต่ก็ด้วยความที่ฝนตกลงมาเนาะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไปไหนอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย เพราะช่วงนี้ก็เนาะโควิดกลับมาระบาดอีกแล้ว เอาละ เรามาดูดวงกันดีกว่า ขอไพ่10ใบให้กับชาวเมถุนด้วยค่ะ ขออภัยค่ะ ช่วงนี้ชาวเมถุนเหมือนแบบกำลังอกหักเสียใจกับอะไรบางอย่างหรือเปล่า กับความสัมพันธ์นะเนาะ ใคร เหมือน ใครรัก คุณ คุณก็ไม่ชอบเขา คุณรักใครเขาก็ไม่ตอบรับคุณ อารมณ์แบบนั้นมันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอกหักผิดหวังเสียใจเนาะ บางท่าน อยากจะไป ต่างประเทศหรือเปล่า เหมือนไปเรียนต่อหรือไปอะไรสักอย่าง หรืออาจจะไปแบบทำงานเนาะ ทำธุรกิจอารมณ์แบบนั้นอะ ลองไปดูนะคะ เพราะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะ แล้วก็ช่วงนี้เหมือนคุณค่อนข้างเป็นนักสู้อะ นักสู้แบบอารมณ์แบบต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับอะไรหลายๆอย่างนะ เลยทำให้คุณแบบ ช่วงนี้คุณค่อนข้างเหนื่อย แล้วก็มีความเป็นกังวลนะคะ เหมือนช่วงนี้คุณแบบ <coughs> มีการฝันบอกเหตุลางบอกเหตุอะไรหรือเปล่า เหมือนแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะเขา เหมือนมาคอยบอกอะ เหมือนดวงวิญญาณเหมือนอะไรอย่างเงี้ย มาคอยบอกกล่าวล่วงหน้าว่าคุณเป็นยังไงนู่นนี่นั่นเนาะ ก็ โดยรวมก็ไม่มีอะไรนะคะ เอาเป็นว่าถ้า คุณคิดยังไงคุณก็ทำไปอย่างนั้น คุณลองเชื่อใจ เซนส์ของตัวเองดูว่าทำอย่างนี้แล้วมันจะดีนะคะ มันก็ดีจริงๆอะแหละ ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนาะ แต่ว่าก็อาจจะเจอเรื่องที่ไม่ค่อยดีนัก แต่ทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เดี๋ยวเรามาดูสุขภาพกันดีกว่า ขอไพ่5ใบให้กับสุขภาพชาวเมถุนด้วยค่ะ สุขภาพเหมือนช่วงนี้สุขภาพจิตสุขภาพใจเหมือนคุณกำลัง หวนระลึกถึงกับสิ่งเก่าๆเนาะความทรงจำเก่าๆ แต่ว่าคุณช่วงนี้คุณก็ทำงานอะทำงานหนัก ทำงานเก็บเงินนะเนาะ ทำงานเก็บเงินจนแบบ ค่อนข้างมีเงินกินเงินเก็บแบบเหลือเฟือพอ มาก มากเกิน มาก มากเยอะมากอะ <laughs> แบบ เหลือกินเหลือใช้อ่ะพูดง่ายๆนะ ทำให้คุณนึกถึงความสัมพันธ์เก่าๆอยากเจอเพื่อนเก่าๆเนาะคุณก็ลองนัดแนะเขาดูเนาะมาแบบพบปะสังสรรค์กินข้าวอะไรอย่างนี้ก็ได้ ถ้าคุณคิดถึงพวกเขาอะนะคะแต่สุขภาพกายสุขภาพกายทั่วไปคือมันไม่มีอะไรน่ากังวลไง เหมือนช่วงนี้คุณก็แบบหมั่นแบ่งเวลาไปออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างก็ทำให้ร่างกายคุณแข็งแรงดีไม่มีอะไรที่ต้องกังวลเนาะ ถ้าคุณคิดถึงเพื่อน นะคะคุณก็ลองไปนัดพวกเขาดูแล้วก็ลองไปเที่ยวกันเนาะ จะได้หายคิดถึงหายเศร้าหรืออาจจะมาแบบปาร์ตี้สังสรรค์อะไรกันเล็กๆก็ได้นะ ตามประสาเพื่อนฝูง ขอไพ่5ใบให้กับการเงินชาวเมถุนด้วยค่ะ การเงินช่วงนี้คือ เหมือนมีโอกาสอะไรมาใหม่ๆเลยทำให้คุณแบบ ลองลงทุนกับการเงินในโอกาสนั้นดูหรือเปล่า ซึ่ง คุณตอนนี้คือคุณยังไม่บอกใครยังไม่บอกที่บ้านนะและแอบลงอ่ะ แล้วมันก็สำเร็จซะด้วยแต่ว่าด้วยความที่คุณลงน้อย มันก็เลยได้น้อย คุณก็เลยมีความคิดว่า ถ้าลงมากขึ้นมันจะได้มากขึ้น หรือเปล่าแต่คุณก็คิดในใจว่า มันจะเสียถ้ามันเสียมันก็เสียเยอะสิถูกไหมคุณก็ จอมองดูเรื่อยๆว่ายังไง บางท่านอยากจะไปบริจาคทานอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อารมณ์แบบ เข้าวัดฟังธรรมไง ด้วยความที่เข้าวัดฟังธรรมไปเรื่อยๆ ก็เลยเกิดจิต กุศลอยากจะบริจาค การบริจาคอ่ะ คือ มันคือการให้ทานถูกไหม แม่หมอเคย <coughs> ไป บวชแล้วทีเนี้ยก็เคยไปคุยกับพระอาจารย์ พระอาจารย์ท่านบอกว่าการให้ทานอ่ะ มันคือการฝึกจิตอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นฝึกจิตให้รู้จักคำว่าให้ และไม่ให้จิตนั้นมีความเห็นแก่ตัว เพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้อง ให้จนตัวเองเดือดร้อน ให้จนแบบ หมดเนื้อหมดตัว อันนั้นมันไม่ใช่แล้วไง อันนั้นน่าจะโดนหลอกแล้ว ท่านบอกว่า โลกเนี้ย มีไว้เพื่อฝึกจิตวิญญาณ ที่เราคุยนะ เราก็ไม่รู้นะว่าจริงเท็จแค่ไหนนะ อันนี้คือเราคุยกับพระอาจารย์ท่านมานะ มีไว้เพื่อฝึกจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้นการกระทำทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรา มันคือการฝึกจิตของเรา โลกนี้มันเหมือนเป็นโรงเรียนน่ะ สำหรับสอนดวงจิต เขาว่าท่านว่าอย่างนั้นนะ คืออันนี้เราไม่รู้ <laughs> อันนี้คือแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ เพราะฉะนั้นการให้ทานก็คือการฝึกจิตอย่างหนึ่ง ถ้าอยากให้ได้บุญใช่ไหม ก็ควรที่จะแบบ หลักๆเลยคือนั่งกรรมฐานจะดีกว่านะ อันนี้คือแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อันนี้คือเราก็คุยกับพระอะเนาะ คือไม่ได้บ้านะ คิดไปเอง <laughs> ไม่ใช่ เราก็คุยกับพระอาจารย์นะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อันนี้แล้วแต่ ใครอยากทำทานก็ทำ แต่การทำทานที่ดีคือการทำให้เราไม่เดือดร้อนนะคะ เหมือนที่แม่หมอคุยกับพระอาจารย์ ท่านบอกว่า โลกนี้ทำงานภายใต้กฎแห่งกรรม ทำยังไงก็ได้ทำงั้น บุญบาปมีจริงไหม มันก็คือกฎแห่ง มันเป็นหนึ่งในซับเซตของกฎแห่งกรรม เขาว่างั้นนะ เขาว่านี่ก็คือพระอาจารย์ท่าน ที่เคยคุยด้วย ท่านก็ว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นทำดีก็จะได้ดี ทำชั่วก็จะได้ชั่ว บางคนเถียงบอกทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปใช่ปะ อันนี้คือเราไม่รู้ไง แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะเอาอะไรเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอ่ะ สุดแท้แต่ แม่หมอก็นั่งพยายามนั่งกรรมฐานนะแล้วก็แบบ ไปบวชบ้างอะไรบ้างแล้วแต่โอกาสอำนวย แม่หมอได้หมด <laughs> เคยคุยอ่ะคือด้วยความที่เรากรรมฐานเราก็ไม่ได้สูงใช่ป่ะก็คุยกับพวกพระอาจารย์ว่าอันนี้ยังไงยังไงอ่ะท่านก็บอกว่าไม่ต้องไปยึดติดอะไรกับโลกนี้นักโลกนี้มันเป็นแค่สิ่งสมมติ อารมณ์แบบคล้ายๆโรงเรียนของดวงจิต ที่มีไว้เพื่อเรียนรู้ ทุกๆอย่างคือการเรียนรู้ของดวงของจิตวิญญาณ โลกในโลกใบนี้ไม่ใช่ของจริงแต่โลกหลังความตายอ่ะคือของจริงอันนี้ที่แม่หมอคุยกับพระอาจารย์ท่านนะ อันนี้คือแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลใครเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะ แม่หมอก็ฟังไว้ละแม่หมอไม่ได้อะไรหรอกไม่ได้อะไรกับใครเลยชีวิต เหมือนการเงินช่วงนี้ มีใครไป ลงทุนทำกิจการอะไรหรือเปล่า เหมือนแบบต่างถิ่นต่างแดนของตัวเองอะที่ต่างบ้านต่างเมืองอะ จะประสบความสำเร็จสูงมากถึงแม้มันจะมีความเครียดสูงความกดดันสูงแต่คือคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ด้านการเงินนะ ก็คือจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลยอะ ก็ถ้า ด้านการงานนะ คือได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลยถ้าสำหรับใครที่ทำงานที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมืองของตัวเอง แต่ คุณเครียดอะคุณเครียดคุณกดดันเพราะว่าคุณไม่ได้อยู่ในถิ่นของคุณไง ไม่ได้อยู่บ้านของคุณไม่ได้อยู่แบบบ้านเกิดเมืองนอนไม่ได้อยู่ประเทศของตัวเองบางท่านอาจจะไม่ได้อยู่ในเมืองของตัวเองมาลงทุนทำกิจการต่างบ้านต่างเมืองหรืออาจจะแบบ ต่างประเทศ ต่างอำเภอต่างจังหวัดอารมณ์แบบนั้นอะมันเลยทำให้คุณแบบมันไม่มีใครเลยมีแต่ตัวคุณคนเดียวอะไรเงี้ยจะสำเร็จไหมจะอะไรไหมบางทีคุณก็ปล่อยช่างแม่งบางทีคุณก็คิดมากก็สุดท้ายจะสำเร็จนะคะ สำหรับการงานนะ คนที่ทำงานประจำแน่นอนว่าก็คือมีรายได้ประจำเข้ามาก็อาจจะมีความเครียดเรื่องคน เนาะคนปากคน สังคมเรื่องการงานคุณไม่อะไรเลยนะคือคุณทำงานเก่งอะคุณชิลมากเลยเรื่องงานอะแต่คือคุณ เหนื่อยกับคนมากกว่าอารมณ์แบบนั้น ด้านธุรกิจส่วนตัวก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าใครที่มีความคิดลงทุนเรื่อง ต่างบ้านต่างเมืองต่างประเทศอะไรพวกนี้จะประสบความสำเร็จสูงแต่ก็จะมีความกดดันสูงเช่นกัน นะคะ แต่โดยรู้ทั่วไปแล้วก็คือคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็โอเคนะก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆ ประสบความสำเร็จได้ดีนะคะ ต่อไปดูความรักเนาะ ขอไพ่5ใบให้กับความรักชาวเมถุนด้วยค่ะ สำหรับคนโสดมีคนเข้ามานะจากงานนะ จากหน้าที่การงานจะมีคนเข้ามา ขายขนมปีบให้คุณนะ แต่คุณก็เครียดว่า เขาจะจริงใจกับคุณแค่ไหน เหมือนคุณก็โดนมาเยอะอะเนาะ เจ็บมาเยอะอะไรเงี้ย คุณก็แบบเขาจริงใจแค่ไหน เขาดีกับเรา แค่ตอนนี้หรือเปล่า จะเสมอต้นเสมอปลายไหม คุณก็คิดมากไปเรื่อยเปื่อยอะนะ เหมือนคุณก็เริ่มปลงๆกับความรักแล้วล่ะ เอาจริงๆอะ คุณก็เลยเฉยๆ แล้วก็แบบทำเป็นไม่สนใจเพื่อจะทดสอบเพราะว่าแบบ เขาโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ย ส่วนคนมีคู่เหมือนช่วงนี้จะห่างๆกันหรือเปล่า เพราะหน้าที่การงานเนาะ แต่ว่าถามว่าเขามีคนอื่นไหม เขาไม่ได้มีคนอื่นนะ เหมือนคุณก็เครียดๆอยู่ว่า ที่ห่างๆกันเขาแอบมีคนอื่นหรือเปล่า เพราะว่ามันเหมือนแบบ ทำงานคนละที่กันอะแล้วก็แบบอยู่คนละบ้านกันอารมณ์แบบนั้นอะ ก็เขาไม่ได้มีใครหรอก เขาก็ตั้งใจทำงานของเขาไปอะ เพื่อครอบครัวนั่นแหละเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ เอาละ จบลงไปแล้วเนาะสำหรับคำทำนายชาวเมถุนประจำเดือนมิถุนายน 2566 ก็ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe และคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเวลาลงคลิปจะได้ดูก่อนใคร แล้วก็ คลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ